สบายดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ปิ่นน้องTL เดี๋ยววันนี้พาพี่น้องไปเลาะทางหน้าบ้าน น้องมีลิน น้องมีลินกับป้าใบ มาโคกหนองนาครั้งแรก พาน้องมีลินมาหาหมอ ก็เลยพากันย่างเลาะหน้าสวน สวัสดีครับ สวัสดีครับผม นอนตื่นไหม คือบูดแท้ ฮะ คือหน้าบูดแท้เด้ มิลิน สบายดี
สบายดีค่ะ
สบายดี
สบายดีเบิ่งดู
คันบ่ได้สบายก็คือสิบ่ได้มาเที่ยวไทยเนาะ เนาะ มาหาหมอ มิลินมาหาหมอ อันนี้เป็นแปลงผักทางหน้าสวน แปลงผักของเฮากะ
บ๊ายบายเด้อ
ผักหอมบัวต้นหอมตอนนี้ก็เริ่มงามแล้ว เริ่มติดแล้ว
ผักกาดคิ้วนี่
กาดคิ้ว ตอนนี้เริ่มงามเบิดแล้ว มิลิน มิลิน มิลินยังมาเที่ยวไทยบ่ เออ ครับ เขาปล่อยไว้หั่นผู้เดียวบ่ หือ เขาปล่อยถิ่มไว้นี่บ่ โอ้ย โอ้โห โอ้โห โอ้ ขาอีหยังคือขัดอยู่จังซี่ ฮะ เอา บ่ไห้แม่ บ่ไห้แม่ นอนตื่นใหม่สิไห้เฮ็ดหยัง ฮะ อันนั้นเนาะ นี่เพิ่นกำลังแอ้มฮั้วทางหลังบ้าน สิใส่หนามมาจับเนาะ เพราะว่ามันโล่งแฮง แล้วก็มันแปนแฮง ก็เลยพากันแอ้ม ใส่หนามมาจับไว้ ทีแรกว่าสิพากันไปลาวมื้ออื่น ก็เลยพามิลินมาหาหมอก่อน แล้วก็ถ้าฟังเบิ่งมิลินก่อน คันมิลินได้นอนโรงพยาบาลก็บ่ทันได้ไปประเทศลาว หึ ครับ โอ้ เขย่า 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 เขย่าเลย มิลินกำลังชมสวน มิลินชมสวนผักบ่ หือ ค้างอันนี้ก็ยังบ่แล้วอยู่ เดี๋ยวก็เฮ็ดเวียกนั้น เดี๋ยวก็เฮ็ดเวียกนี่ ก็เลยยังบ่ทันแล้วอยู่ มิลิน ค้างหมากบวบ ตัวนี้สิเฮ็ดค้างหมากบวบ ปลูกหมากบวบ บวบถิ่มไว้ พอได้น้ำ กะแตกอันดอกออกแท้ ນ້ຳ ມິລິນ ນີ້ເດ້ TL ຕະກີ້ຢູ່ນີ້ເດ້ມິລິນ ຕະກີ້ຢູ່ນີ້ເດ້ TL.
ອັນຕະກີ້ຍ້າຍຢູ່ກໍເລີຍ
ຢູ່ໝ່ອງເຮືອນນະ.
ຄືນີ້
ແລ້ວກໍຍ້າຍໄປຕີໝ່ອງໂອ່ງຫັ້ນ. ແລ້ວກໍຍ້າຍມານີ້ <laughs> ສາມເທື່ອຍ້າຍແລ້ວ. ເອີຍ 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 ໂອ້ຍ ຄືບູດແທ້ ຍິ້ມໄດ້ໄໝ? ຍິ້ມໃຫ້ປ້າກັບລຸງໄດ້ໄໝ? ອີຫຍັງລູກ? ນອນຕື່ນໃໝ່ ນອນຕື່ນໃໝ່ ເປັນຂີ້ບູດບູດ ບູດບູດ ຜູ້ໃດນອນຕື່ນໃໝ່? ໂອ້ ຕາຍຕົວະ. ດຶງຫົວແມ່ຈັ່ງໃດ? ຫື? ດຶງຫົວແມ່ຈັ່ງໃດ? ອຸ້ຍ ຍັງຫາວນອນຢູ່ເລີຍ ຍັງຫາວນອນຢູ່ເລີຍ. ຫືມ? ເອົາ ອະໄດ <laughs> ຜູ້ໃດນີ້ຄືຂີ້ຫຼາຍແທ້? ຄັບ ອັນຍິ້ມໃຫ້ປ້າກັບລຸງໜ່ອຍ ຍິ້ມໃຫ້ປ້າກັບລຸງໜ່ອຍດ່ວນ. ຄັບ ອູ້ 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 ເອີຍ ໂອ້ຍ ຈັກເຮັດອີ່ຫຍັງດອກ ໂອ້ຍ ຈັກເຮັດອີ່ຫຍັງດອກ ຂີ້ດື້ນີ້ ຫື. ມິລິນ ມິລິນ ເອີຍ ຍ່າງເລາະບໍ?
ເລາະເບິ່ງສວນ.
ຫື?
ເລາະເບິ່ງສວນ.
ເອົາ ຄືຂີ້ຫຼາຍແທ້ນີ້ຮະ ຊາລາເປົານ້ອຍນີ້. ເອະ ຄັນຄາຍລູກ ຄັນຄາຍ ຫຼິ້ນບໍ່ໄດ້. ເຫັນເດ້ ປິບ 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 ເອົ້າ ປິບ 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 ປິບ. ໄປ ດຽວແມ່ພາໄປຫົດຜັກ ຫົດຜັກບຸ້ງເຮົາເດີ ຫົດຜັກບຸ້ງເຮົາເດີ ຫ່ຽວແລ້ວເດີ. ໄປຫົດຜັກກ່ອນ ລາຄານີ້ເດີ. ຕົ້ນມະເຂືອ ອັນນີ້ອອກແລ້ວ ນີ້ຊິເປັນມະເຂືອຍາວແມ່ນບໍ່ນີ້?
กำลังออกหมาก ออกหน่วยหลายแล้ว
เด็ดที่บางเรื่องไปของผม
มะเขือ
ไปกินก็ลาปลาครับ
ต้นมะเขือเราตัด อันนี้แตกขึ้นไหมแล้ว กำลังว่าสิปลูกไหม ปลูกเรื่อยๆ การหิน ผักกาดน้อยผักกาดหินแล้วก็ผักบุ้ง ยังไม่ได้หดน้ำมาเลย อันนี้ปลูก บ่ได้ใส่สารเคมี ใส่แต่ขี้ไก่ งามแห้งเลย เดี๋ยวสิโยกเอาไปกินแล้ว เดี๋ยวมันสิแก้ไก่ ซ้ำนี้พอดี พอดีอยู่ซ้ำนี้
จบว่ะ
แกงผักบุ้ง มะนาว มะนาวเนี่ย ไปบ่หดน้ำนะพอ ฮะ อืออหยัง
สวัสดีครับ
หดน้ำนะพอไหม หดน้ำต้นกล้วย ตั้งรักหัว
โอ้
ใกล้ที่แล้วยัง ตอนนี้ลงเสาไปแล้ว
เดี๋ยวน้ำครับ ทานเสาเสร็จละ
เหลือแต่เอาน้ำมาจับมาแอม แอมทางหลังนี่
สี แล้วก็สั่งสีมาแอม
เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่ง
เออทำไม
ทางหลัง อึ๊บ ว้ายเบิ่งกลเดือนกลใหญ่กันทรง เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งทางหลัง แอมนำมาจับ ตอนนี้ใช้เอิง เสาไปแล้ว อึ๊บอันนี้เป็นที่ของข้าเจ้าอันนี้ติดทาง เป็นที่ของข้าเจ้า ติดทางเลย นี่ เป็นแทงน้ำของเฮา ยาวลงไปทางใต้เลย แอมทางหลังเพราะว่ามันลงแห่งอันนี้ข้าเจ้าตัดหญ้าออก ทีข้าเจ้า ก็เลยตัดหญ้าออกก็เลยมันเปลี่ยนแห้งก็เลยได้เอาเสามาลง เอาน้ำมาจับมาดึง อ้อมไปหอดสุดพูน สุดพูน
น้ำทำไม
โอเค ปิดน้ำ เฮ้ย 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 สวัสดีครับ โอ้ย ยิ้มแล้วบ่บัดนี้ อยู่นำพ่อยิ้มแล้วบ่ เฮ้ย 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 แม่ปิดน้ำกันเด้อ ค่ะ เบสเอาไปกินสองรอบแล้ว เริ่มมีเวลาเฮ็ดกับสวน ผักอีหยังก็เริ่มงาม ตอนมาแต่บ้านนั่นแห้งจนสิตายเบิด ตอนมาออกหมาก ออกหมากน้อยแล้ว เครือมาน้อย กระโปงยอดแล้ว สวนผักน้อยๆ อยู่ทางหน้าบ้าน ปลูกไว้พอได้กิน พอบ่ได้ไปตลาด ผักหอมป้อม แม่ปลูกทิ้งไว้ให้ ตอนนี้ก็เริ่มสิเป็นกินแล้ว เป็นกินแล้ว ยังน้อยอยู่จักหน่อย เริ่มเป็นกินแล้ว ผักอีตู้บัวละพา ยังสิลงอยู่ ผักสลัด เอาไว้กินกับตำบักหุ่ง สะออนผักบุ้งงามแฮง ผักบุ้งงามแฮง ผักบุ้งปลอดสาร เอาบุญสิเป็นผักกาด ผักกะเพรา ต้นมะฮุ่งก็เริ่มลงใหม่ ค่อยๆ ปลูกไปเรื่อยๆ หอมเปรย์ ค่อยๆ ปลูกไปเทื่อละหน่อย ตอนนี้เริ่มเป็นสวนแล้ว เดี๋ยวเจ้าน้อยสิพาน้องมิลินไปหาหมอ บ่สำบาย เอ้า เอ้า หันหน้ามาเบิ่งกันน่ะ ลิงอีหยังคือเกาะอยู่หั่น ฮะ ลิงอีหยังคือเกาะอยู่พี้ คักบ่ อุ้ย อุ้ย เชียร์ละเป่าน้อยนี่นะ ขี้คอบ่นะ ขี้คอพอบ่นะ กับกับกับ สมาชิกใหม่ของเฮาพุ่น แล่นต้อยๆ แล้ว ได้สี่โต ไข่ 10 กว่าโต ได้สี่โตหนึ่ง เป็ดน้อย ลอยน้ำเก่งแท้เด้นี่ ลอยน้ำเก่งคัก ไปแล้ว ให้ค่ะมิลิน เฮ้ เฮ้ ผู้ใดนี่ นี่น่ะ ใช้กับกาบน้อยเขาดิ กับกาบน้อยเขาอยู่ใส่ นั่น กับกาบน้อย หืม หืม เห็นเสียงรถพอไปแล้ววันนี้ มาคักคักขี่รถนี่ ใส่กับกาบ นี่ กาบกาบกาบ หืม มีกับกาบพร้อม กาบกาบกาบใส่กับกาบ ไปไปอาบน้ำปะ คำละอาบน้ำพามิลินไปหาหมอเนาะวันนี้เนาะ พามิลินไปหาหมอไปคลินิก เดี๋ยวจ้างเอาไว้พอกันไม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ อันดาหันมาไหม หันมาไหม สวัสดีครับ สวัสดีครับ สบายดี อ่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย เฮ็ดมือไหม เฮ็ดมือได้เลย สวัสดีครับไหม สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย